ตอนนี้ก็มาใส่เบ็ดกบนะคะทุกคน ใส่เบ็ดกบค่ะ มาใส่เบ็ดกบนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าค่ะพี่น้อง ก็สวัสดีค่ะ ตอนนี้สาวฝนก็มาใส่เบ็ดกบนะคะ ถ้าเหยื่อพอก็อาจจะได้มายามตอนกลางคืนด้วย ประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่ม นี่ค่ะ เบ็ดก็ทำเมื่อวาน ทำเสร็จเมื่อวานค่ะ เป็นไส้เดือนตัวใหญ่ๆนะคะพี่น้อง ถ้าตัวเล็กเขาก็จะกินบดไวค่ะ ไส้เดือนก็ไส้เดือนตัวใหญ่นะ หายากอยู่ค่ะพี่น้อง เราก็ต้องเคยขุดตรงไหนแล้วก็ขุดตรงนั้นแหละ ถึงจะมีตัวใหญ่เนาะ ก็หายากอยู่ อันนี้ก็เป็น เป็นห้วยข้างป่านะคะพี่น้อง เป็นป่าค่ะ นี่ค่ะ พ่อบ้านก็จะเดินใส่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ฝนตามกบกับพ่อบ้านนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็ตอนเช้านะคะ เมื่อคืนก็มายามประมาณสองทุ่มก็ ก็ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ห้าตัวค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ผลงานของตอนเช้านะคะ ได้กับข้าวกินก็ยังดีค่ะ ผัดเผ็ด
เขาบอกว่าฮอยงูมันกัดวะ
บ้าว่า งูมากัด <laughs> ย่างมามาหันกะ เห็นกำลังออกไปพอดีเลย
ถ่ายเห็นเลยด้วย
อ่ะพ่อเอากบมาให้ดูหน่อยสิ อ๋อ นี่ค่ะกบ ตัวแบบสวยๆเลยเนาะ เดี๋ยวพ่อเด็กกับข่าวอยู่ค่ะพี่น้อง อาโต้มาขึ้นมาย่ามกันเลยหาตัวค่ะ พ่อบานย่ามยามมันเสร็จเลย นี่ไปใส่ในถุงนาน้ำ ใส่ขางปลาน้ำในในถุงนาน้ำ อ่ะเอาไปไว้ใส่บเลี้ยง เอาเอาไปใส่ด้วยสิ มา บ้านก็จะยามไปเรื่อยๆนะคะนะแล้วคือสองหลังเขาบอก แล้วก็ขับรถตามค่ะพี่น้อง คันเบ็ดหายเลยค่ะพี่ ดึงคันเบ็ดหาย ดึงคันเบ็ดหายเลย กบกบคือตัวใหญ่เนาะ กบประมาณนี้นะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ไม่พอผัดเผ็ดค่ะ